Na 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 oh, oh, Na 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 oh, oh. ฉันรู้ดีว่ายังไม่ดีพอ ฉันก็ทำได้ดีแค่เท่านั้น ฉันแค่ยอมทำทุกอย่างที่เธอจะไม่ ต้องเสียใจ คิดทบทวนคนเดียวอยู่บ่อยครั้ง รักเธอจนลืมตัวมาไปไหม ทำเพื่อเธอแล้วยังไงแต่สุดท้ายเธอ ก็ทิ้งกันยิ่งรัก มากเท่าไร ดีแค่ไหนไม่สำคัญ เมื่อสุดท้ายไม่รักกันแล้วฉัน ไม่มีความหมาย yeah อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่เธอรักจริง ที่เธอจะ ไม่ทอดทิ้งไม่ทำให้เขาเสียใจ หากว่าฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอจะไม่โทษใคร โทษตัวเอง โทษหัวใจ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ Hey รักฉันมีเธอเพียงเท่านี้ ทั้งหมดใจที่มีก็เท่านั้น ถ้าไม่พอต้องการก็ยังไม่รู้ ต้องทำไง ขอวอนเธอแค่สักอย่างได้ไหม ถ้าเธอมีน้ำใจครั้งสุดท้ายช่วยบอกฉันช่วยอธิบายบอกให้ทำใจ สักที ยิ่งรักมากเท่าไร ดีแค่ไหนไม่สำคัญ เมื่อสุดท้ายไม่รักกันแล้วฉัน ไม่มีความหมาย yeah อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่เธอรักจริง ที่เธอจะ ไม่ทอ ดทิ้งไม่ทำให้เขาเสียใจ หากว่าฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอจะไม่โทษใคร โทษตัวเองโทษหัวใจ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่เธอรักจริง ที่เธอจะ ไม่ทอดทิ้งไม่ทำให้เขาเสียใจ หากว่าฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอจะไม่โทษใคร โทษตัวเองโทษหัวใจ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ รักเท่าไร ก็ยัง ไม่พอ Hey, na na na, oh, oh.
V สองน้องเกรปครับ และขอขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับน้องมีนด้วยครับ ขอบคุณมากครับน้องมีนสวัสดีค่ะ ก่อนที่จะฟังคอมเมนต์นะครับ ผมมีข่าวมาแจ้งนิดหนึ่งว่า วันนี้นะครับทาง Modern Nine ที วี ท่านสามารถโหวตได้นะครับ ปกติเราให้โหวตตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่วันนี้โหวตมีเยอะ เพราะฉะนั้นเราเปิดให้โหวตทาง Modern Nine ที วี ได้นะครับ พิมพ์ V เว้นวรรคหมายเลขนักล่าฝัน แล้วก็ส่งไปที่ สี่แปด สองเจ็ดสามสามสาม ครับ ฟังคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
เชิญคุณเป็ดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกรฟ
ค่ะ
หายใจเข้าก็เฮ้อเกรฟ หายใจออกก็เฮ้อเกรฟ น้องเกรฟเป็นคนที่ บนเวทีแล้วดูดีมีพลังนะคะสำหรับเพลงแรกน้องเกรฟเป็นคนที่เป็นท่าเต้นง่ายๆแต่ดูทันสมัย เหมาะกับวัย แล้วก็เป็นอะไรที่เต้นแล้วมันดูสดชื่นอ่ะมันดูแบบปิ้งขึ้นมาเลยนะคะ แต่ครูกลับชอบเพลงที่สองมากกว่า เพราะว่าเพลงที่สองของน้องเกรฟเนี่ยรู้สึกว่าคืออารมณ์หนูมาแล้วอะอารมณ์หน้าตาคือมันได้หมดเลยแต่สำหรับเสียงเดี๋ยวต้องถามสองท่านนะคะครูชอบเพลงที่สองมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฟังครับ
สวัสดีครับน้องเกรฟสวัสดีน้องมีนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อเพลงแรกนะครับหายใจเป็นเธอ เพลงนี้ก็เป็นน้องเกรฟก็ใช้ได้ ถ่ายทอดอารมณ์ดี ร้องก็งั้นๆนะครับ ส่วนอีกเพลงหนึ่งนะครับ รักเท่าไหร่ยังไม่พอ พี่ปังบอกได้เลยว่า วันนี้ ทั้ง เอ เอฟ ทั้งน้องเกรฟสร้างปรากฏการณ์มหัศจรรย์นะครับ นี่คือพัฒนาการที่ดีที่สุดตั้งแต่ดูมานะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอางี้ส่วนตัวนะ เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อพี่ไม่เชื่อจริงๆว่าว่าเมื่อสักครู่ที่ร้องไปคือน้องเกรฟเพลงนี้นะครับมีทุกอย่าง มีทั้งเทคนิค syncopation หลายอย่างนะครับที่ทำออกมาพี่รู้สึกแปลกใจแล้วก็ชื่นชมไปกับน้องเกรฟมากนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆอีกอย่างที่พี่ชอบคือตอน วี ที อาร์ เปิดตัว ที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะระระบำใต้น้องเอ้ยไม่ใช่ระบำใต้น้ำใช่ไหมครับเหมือนเลยนะครับดูแล้วน่ารักดีนะครับเป็นความรักพี่น้องที่น่ารักมากๆโชคดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับน้องเกรซครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดูน่ารักที่สุดเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ดูมา หนึ่งก็คือว่าเราเอ่อไม่มีความกังวลอะไรนะครับแล้วก็เราสนุกสนานกับเพลงรักเพลงเพลงก็เลยรักเราตอบทำให้เราโชว์วันนี้ได้ดีนะครับ เอ่อเป็นเด็กที่ ยังมีเพี้ยนกระจายเป็นหย่อมๆอยู่นะครับทั้งเพลงเร็วแล้วก็เพลงช้าแต่วันนี้อารมณ์พาไปโดยรวมทำให้รู้สึกพี่รู้สึกดูเพลินมากเลยนะครับเป็นโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งทีเดียว โดยเฉพาะเพลงช้าอย่างที่พี่ปังบอกบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์จริงคือหนูก็ทำได้แหละจริงๆพี่คิดว่าหนูทำได้นะแต่ว่า ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับด้วยอารมณ์หลากหลายของตัวเกรฟเองซึ่งถ้าอารมณ์เหล่านี้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยมันจะออกมาทางงานศิลปะได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปรับทัศนคติตัวเองแล้วก็มีความคิดดีๆกับการทำงานเนี่ยจะทำให้หนูทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ก็มีนิดนึง ตอนที่เดินพี่ก็นั่งยืนดูหนูเดินไปโดยไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับตรงชุดนั้นเป็นระยะเวลาที่นานไปนิดนึงนะอาจจะทำให้คนอึดอัดยังไงก็ พัฒนาตัวต่อไปนะครับโชคดีครับเกรฟ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชียร์เกรฟโหวต V สอง ครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะครับ